สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่ NPC มันฉลาดหรือเปล่า ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเราสามารถคุยกับ NPC ได้อ่าซึ่งคำที่คุยกับ NPC ได้มันก็มีประมาณเออไม่กี่คำเนาะเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันดีกว่าว่าเออถ้าเราพูดอะไรบางอย่างกับ NPC แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจจะมีตามหาเออ ending ที่เหลือนะครับ เช่น ห้าสิบห้า Robux เพื่อไปแลกกับนักเก็ตฟรี ก่อนอื่นนะฮะ เราก็มีคลาวเจ้าเก่า พร้อมกับปืนที่ทำไมไม่รู้จักเก็บเองแล้วเนี่ย ปืนมันแค่อยู่ปลายเท้าเขี่ยๆเอาก็ได้แล้วมั้ง โอเค เราจะหยิบปืน แล้วเราก็ เออ
Hey, my gun!
เฮ้ย นั่นปืนฉันนะอู้เออ เออ พอดี เออ ฉันติดน่ะ คือเราอยากจะบอกว่า help me
Ah, that's what you get for stealing it from me.
<laughs> ฉันไม่ช่วยนายหรอกเพราะนายขโมยปืนไปจากฉัน อ้าว อ้าว ไงพูดอย่างนี้ตายซะ โอ้โห ทำไมเราขอความช่วยเหลือแล้วแบบ เขาต้องปฏิเสธเราอย่างนี้เนี่ย โอ้ฉลาดจริงๆเลยหมอนี่ อ้าวแหละ
Gun!
เมื่อกี้เราอาจจะ ใจร้อนไปนิดนึงนะครับ
What the heck?
คือแบบว่า
I can't pick it up.
พอเราขอความช่วยเหลือแล้วเขามีการหัวเราะใส่เราด้วย ฉะนั้นเราก็เลยอาจจะใจร้อนไป อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราลองแบบพิมพ์ขอความช่วยเหลือไปเรื่อยๆอะพิมพ์จนกว่าเขาจะช่วยอะนะหวังว่าเขาคงจะช่วยนะ เพราะเราเคยช่วยหยิบปืนให้นายแต่นายก็ยิงเราตายอยู่ดี อ้อ
Hey, my gun!
เออนั่นปืนฉันนี่นะนายเอาไปอีกแล้วเนี่ย เออ ผมไม่ได้ตั้งใจนะ นั้นนาย help please
Just drop the gun, it's not that hard.
เขาบอกว่าให้เรา drop ปืน มันไม่ยากอะไร อืม อ่าลองลองอีก help please help นายฟังฉันไม่ออกหรือไง แค่นายวางปืน นายก็ออกได้แล้ว help me อ่ะถ้าเราเป็น help me ล่ะ help me นายฟังภาษา NPC ออกไหม ฉันบอกว่าให้นายทิ้งปืน และนายก็จะรอด มันยากตรงไหนเนี่ยอ๋ออย่างนั้นเหรอ อ่ะทิ้งปืน อ่ะแล้วไงต่อ อ้าวเอาปืนลอยได้ ปืน <laughs> ลอยได้ ฮึบ เอ้ย เอ้ย โอ้ว้าว เฮ้ย เราได้ปืนแล้วอะ ถ้างั้นเราก็ เอ้ย ได้ปืนแล้วเฮ้ยทำไมค้างงี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น งั้นเราจะบอกว่า I Q U
No problem.
No problem ไม่ปัญหา อ้าว จบแบบเป็นมิตร โอ้โห จากกวนประสาทกันมานาน สู่การเป็นมิตรภาพที่ได้มาแบบงงๆ อะไรทีนี้มันจะเหลือคำไม่กี่คำนะ อย่างเช่น I like your cat G I will shoot Nadium no เฮ้ย ถ้าเราเกิดว่าเราด่า ด่าจะได้ไหม ลองด่าดูไหม อะไรก่อนที่เราจะ
A gun?
เดินเข้าไปหยิบปืนให้คลาวนะฮะ
Give me the freaking gun.
ผมอยากจะลอง
What the heck?
พิมพ์อะไรบางอย่างดู
I can't pick it up.
ก่อนอื่นนะฮะ ถ้าเราจะคุยกับ NPC ต้องจ้องหน้าเขาไว้นะครับ จอแล้วก็พิมพ์ I like your cat G เอิ่มนายพูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ้ ให้ตายเถอะถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ด่าเขาล่ะ
I don't understand.
อ้าวฉันไม่เข้าใจอ่ะโอ้ลืมไปเกมนี้มันเซ็นเซอร์ พอเซ็นเซอร์แล้ว ฉันก็ไม่เข้าใจว่านายพิมพ์อะไรนะ
Oh my god.
เออจะเรียกว่า เอ็ม บี ฉลาดหรือเกมฉลาดดีเนี่ย งงไปเบิร์ดแล้วอ่ะนะ ending ที่เราได้ก็เป็นเอ่อ ending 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 ไหนวะนี่ไง ending unrelated ending นะครับ เป็นคำที่ไม่ถูกเขาแบบว่าถูกเซ็นเซอร์ แล้วดูแบบว่าดูเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นั่น ปืนนี่นะ
Freaking gun.
โอ้โห เมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ ฉันจะหยิบได้เลยเนี่ย
What the heck? I
อ่า ก่อนที่เราจะพูดอะไรกับเขา เราทักทายก่อนได้ไหม Hi
I don't understand.
ฮะ ฉันไม่เข้าใจเขาว่า Hi มันแปลว่าอะไร เดี๋ยว แค่ทักทายทั่วไปก็ไม่เข้าใจ โอ้ my god คือตอนนี้ต่อให้เราพิมพ์อะไรไปเขาก็ไม่เข้าใจ สรุปว่ามันฉลาดจริงไหมเนี่ย โอเค กลับมากับหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอ่อผมจะคุยกับคาวต่อดีไหม เราจะจ้องหน้าเขาไว้นะครับ แล้วเราลองพิมพ์คำว่า no no
Why?
ฮะทำไมอ่ะทำไมนายไม่ช่วยฉันอ่ะทำไมเหรอ ก็ no ไง no no
Okay. Well, I guess there's no point in getting it anyways.
อ่าโอเค
I'm going home.
โอเค ฉันกลับบ้านก็ได้นายไม่ช่วย
Wait a second.
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
I'm an N P C, I have no house.
NPC อย่างฉันไม่มีบ้านนี่นาไป
You.
โอ้โหรอบนี้ฉลาดนะครับ เขารู้ตัวว่าเขาเป็น NPC และไม่มีบ้าน โอ้ นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนว่า NPC มันจะฉลาด อย่างน้อยเราก็ได้เห็นความฉลาดของ NPC แล้วนะแม้ว่าเมื่อกี้ตอนเราทักทายไปมันจะโชว์โง่โดยการที่มันไม่รู้คำว่า Hi แปลว่าทักทาย โอเคนะฮะ เมื่อกี้เราได้ฉากจบแบบ realistic นะครับ หรือแบบฉากจบแบบความเป็นจริงนะฮะ ต่อไปนะฮะ เราจะหัวเราะใส่เขานะฮะ เราจะหัวเราะใส่เขาแบบแบบเยาะเย้ยว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อนายนี่มันช่างโง่เง่าเต่าตุนอะไรขนาดนี้เนี่ย แค่ปืนอยู่ตรงปลายเท้านายก็หยิบไม่ได้อะไรเราจะไปเยาะเย้ยเขาดีกว่านะ เฮ้ยหวัสดีคลาว เจอกันอีกแล้วนะ นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มาเราจะหัวเราะใส่เขาเฮ้อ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 อืมนายหัวเราะฉันทำไมเนี่ยบูลลี่ โอ้โห เราไม่ได้ตั้งใจบูลลี่นะ เราแค่หัวเราะ โอ้โห แม้แต่ NPC นะครับ ก็มีชีวิตจิตใจนะครับ การหัวเราะใส่สิ่งที่เขาทำไม่ได้เป็นการบูลลี่นะฮะ ทีเนี้ยมันเหลือสองคำเหลือ I will shoot กับนาเทียม แต่ I like you คัตจีนี่ผมยังไม่เห็นผลเลย อ่ะเดี๋ยวลอง I will shoot ดูหน่อยละกันนะครับ อ่า I will shoot จริงๆ I will shoot น่าจะควรจะเป็นหลังที่เราเก็บปืนปันแล้วก็ขู่ เอ้ยจะจะยิงแกแล้วนะ อะไรเงี้ย กลับมาที่หมู่บ้านเดิมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขู่เขาก่อนนะ ถ้าเราเก็บเราจะยิงนายนะ I will เอ้ยนี่มันหัวเราะ นี่ copy เลยละกันนะขี้เกียจพิมพ์เขาจะยิงนายนะ ฮะ ยิงใคร ยิงใครก็นายไงล่ะ
No, you.
ฮะ เฮ้ย เอ้าเอาเขาไม่ปืน ไม่ปืนแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ้าแล้วปืนปลายเท้าแล้วเขามีปืนมันคือการป้องกันตัวน่ะฉันเลยต้องพกปืนไปตลอดเวลาโอ้โห แล้วจะใช้เราเก็บปืนทำไมท่านมีปืนอยู่แล้ว ต่อไปเหลือคำนี้แหละอะไรเนี่ยเนเทียมไหนดูซินาเทียมถ้าพิมพ์เราจะ ได้อะไรกลับมาที่หมู่บ้านเดิมพร้อมกับคลาวอีกแล้วไอ้หมอนี่มันมีปืนนะทุกคน
Gun. What the heck?
จำเอาไว้นะหมอนี่มันมีปืนระวังตัวไปด้วยอะไรเราจะพิมพ์ว่า
I can't pick it up.
พิมพ์คำว่าอะไรรู้กันอ่านไม่ออก
Oh yeah.
นะโอ้ เย่
Time to shoot you now.
เฮ้ย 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 no no อุ้ยมี NPC มาจากไหนไม่รู้เนี่ย เออ easy โอ้ย นี่คือนาเทียมเหรอเนี่ยอ้าวเรามาจากไหนเนี่ยโอ้โหแล้วแบบแบบ toxic ด้วยนะ easy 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 โอเคกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งคือหมู่บ้านแห่งนี้มันไม่ได้มีแค่คาคนเดียวใช่ไหมผมลองไปคุยกับกับเคที่เขาชื่อเคที่หรือเปล่าเขาชื่อว่าคิตตี้เกมมิ่งคิตตี้ชานถ้าเราทักทายล่ะ Hi เขาไม่ตอบเขาไม่ตอบแล้วแสดงว่า NPC คนนี้คุยไม่ได้นะฮะคุยไม่ได้ถ้าเราด่าด่าก็ไม่ได้ทักทายด่าไปก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นแย่จริงๆมีคำไหนที่ผมยังยังไม่ได้คุยอีกไหมอ่ะเราลองคุยแบบเป็นภาษาอื่น How are you เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
And
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คำที่อยู่ใน list คำที่เออผู้พัฒนาเขาบอกใต้เกมก็มันก็คงไม่เข้าใจแหละ งั้นแสดงว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนี้เราคุยได้แค่คลาวใช่ไหม
A gun. Give me the freaking gun.
เพราะว่าค
The heck?
ลาวไม่มีให้
I can't pick it up.
กด E เหมือนคนอื่นเลยไปผมไปหาตังค์ดีกว่านะฮะห้าสิบห้า Robux คงไม่ยากอะไรขนาดนั้นห้า Robux แล้วก็ นี่อันนี้สิบ Robux แล้วก็เอารอบนี้ รอบนี้ไม่มีตังค์แล้วเคที่ปั๊บเดินหาเรื่อยๆนะฮะเดินหาเรื่อยๆเสียงอะไรดึบดับอ๋อแทงโก้แมงเกิลนะฮะเป็น NPC รักษาความปลอดภัยนะถ้าเราป่วนป่วนอะไรขึ้นมาเขาจะลงมากระทืบจับกลุ่มเรานี่เก็บตังค์เก็บตังค์ นี่ไงมีตังค์เจอแล้ว นี่ยี่สิบแล้ว เอ๊ะตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ Germa had falling from account unknown เอ๊ะคืออะไรไม่รู้ ซื้อนักเก็ต ครับ
Hi, welcome to the Tango Mango shop.
เอ อ
You need fifty Robux to buy free chicken nuggets.
อ๋อรอบนี้เขาแค่ห้าสิบ
Come back when you find this much more Robux.
โอเค กลับมาใหม่นะทนายมีเพิ่มอีกสามสิบอ่ะ
Come back when you find this much more Robux. Come back when you find this much more Robux.
<laughs> เอ อมันไม่มีตังค์อ่ะ ผมปีนหลังคาได้ไหมมีตังค์บนหลังคาไหม เปิ๊บ บัดดีฮะ สวัสดีทักทายหน่อยดีกว่า Hi Hi เขาไม่ตอบเขาเล่นเกมอยู่หาตังค์ดีกว่าขโมยตังค์นะครับอืมไม่บ้านหลังนี้มีตังค์ไหมห้องน้ำนี้ก็ยังน่าสงสัยอยู่เนี่ยว่ามันมันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆเลย ฮึบ ฮึบฮึบ ปึ๊บไม่มีอะไร ไม่มีแม้กระทั่งตังค์
Six and a half hours later.
โอเค ครบห้าสิบแล้วนะครับ ไปเราไปซื้อนักเก็ตฟรีดีกว่า ปึ๊บ ไหนดูซินักเก็ตฟรีมันจะน่าอภิรมย์คุ้มค่าถึงขนาดต้องตามหาห้าสิบ Robux หรือเปล่า มา
Okay, here's your free chicken nugget.
เอออ่ะ
Thank you for shopping. I owe you an ending.
ขอบคุณ ที่อุดหนุนนะฮะ โอเค เรามีนักเก็ตแล้วว่าทำไงต่อทีนี้ ไปเรากลับไปเปลี่ยนฟิลเตอร์เกมก่อนปั๊บ โอเคแล้วเราก็ลองกินนักเก็ตฟรีดูหน่อยนะฮะ สีมันดูแบบป้าบูดๆไงก็ไม่รู้ อ่ะ yummy เออ เออ อาหารเป็นพิษตาย โอ้ย ก็อย่างว่านะ นักเก็ตฟรีราคา ห้าสิบ Robux มันไม่คุ้มอยู่แล้ว อ่าเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากจบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับ ว่าฉากจบนี้เป็นฉากจบที่ค่อนข้างจะมันจะมีความน่ากลัวแล้วก็มีความพิศวงงงงวยอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ผมก็ใช้เวลาทำใจแล้วก็หาหาวิธีที่ถูกต้องอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเพียงแม้แต่นิดเดียวนะครับ เราจะถูกเตะออกเซิร์ฟ ซึ่งทำให้เราต้องมาเล่นใหม่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราซื้อนักเก็ตจากแทงโก้เมงเกิลคนนี้ก่อนนะครับ
Hi, welcome to the Tango Mango shop.
อ่าในระหว่างนี้เขาก็ จะคุย
You need fifty Robux to buy free chicken nuggets.
ก่อนอื่นให้ เราไปไล่เก็บตังค์ก่อนแล้วเราก็ซื้อ
Okay, here's your free chicken nugget.
โอเคจากนั้นซื้อซื้อแล้วไม่ต้องกิน นะครับเพราะว่าอันนี้มันบูดอาจากนั้นให้เรากลับเข้าไปที่บ้านเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็น
Thank you for shopping. I owe
negative ตรงนี้ปั๊บจากนั้นก็เปลี่ยนฟิลเตอร์เกมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราตรงไปที่บ้านของเออเจ้าของเกม ใช่เจ้าของเกมไหมเป็นบ้านของพ่อหนุ่มนักเล่นเกมคนนี้นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ห้องน้ำนะครับ ซึ่งจะใช้คำว่า Alpha Base Bunker ฐานทัพลับสุดยอด จากนั้นให้เราเปิดน้ำนะฮะ เปิดน้ำ เรียบร้อยจากนั้นให้เรารีบวิ่งออกจากบ้านนี้นะฮะ ซึ่งพอเราเปิดน้ำแล้วเจ้าของบ้านก็จะหายไปไหนไม่รู้นะครับ หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ผมว่าแล้วว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน จากนั้นนะฮะให้เรากลับไปเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นปกติเรียบร้อย แล้วจากนั้นน้ำที่เราเปิดทิ้งไว้มันก็จะท่วมนะครับ ซึ่งสังเกตสีของน้ำไม่ได้ดีนะครับ มันจะเป็นสีแบบส้มๆแดงๆนะครับ เพื่อบอกให้รู้เลยนะครับ ว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำจากมิติปกติแน่นอน จากนั้นครับ ให้เราเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ เอ้ย เข้าบ้าน เฮ้ย เข้าบ้าน เข้าไม่ได้ เมื่อกี้กดกดเข้ากดเข้าไม่ทัน เฮ้ย อ่ะ โอเค พอเราเข้ามาบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะดูเหมือนจะจมน้ำนะครับ ทั้งที่บ้านหลังนี้กับบ้านหลังนั้นมันคนละหลังกันนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างเชื่อมกันอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเชื่อมด้วยอะไร แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ ดูเหมือนกับของบ้านหลังนั้นเลย จากนั้นนะให้เราตรงไปที่ห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำมีอะไรเหลือแล้ว จากนั้นให้เรามาที่ตรงนี้นะฮะ หน้าจอกระจกตรงนี้ซึ่งก็จะมีหน้าคนที่แสนน่ากลัวอยู่ โดดเข้าไป ปั๊บ จากนั้นหน้าคนก็จะโผล่มา นี่โผล่มาแล้วก็จะทำการส่งเราไป ยัง เออเขาเรียกว่าส่งมายังน่าจะเป็นเกมเกมแรกของผู้พัฒนาหรือเปล่านะครับยังเป็น ยู ไอ และเมาส์แบบเก่าอยู่เลยโอเคนะครับจากนั้นให้เราเดินตรงไปนะฮะเดินตรงไปแล้วที่นี่ก็ มีความน่ากลัวนะครับโอ้โหมีอะไรไม่รู้เยอะแยะมีเลือดสาดเต็มหมดเลยโอ้มีศพนูบเต็มหมดเลย จากนั้นนะฮะให้เรามาตรงนี้นะฮะอย่าไปตรง exit นะครับไม่งั้นเราจะโดนเด้งนะฮะจากนั้นให้เรามาทางนี้แล้วเขาก็จะบอกว่า wrong way นายมาผิดทางแล้วผิดทางก็ไม่สนเราก็จะไป นะให้เราเดินต่อไปนะเดินต่อไปแล้วเบื้องหน้าเราก็จะเจอกับอะไรเอ้ย สวัสดีฉันจะฆ่านายเออหลังจากนั้นเราก็จะถูกยักษ์ฟ้านะฮะฆ่าตายแต่เกมมันจะไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมใช่ไหมโอเคเกมมันจะไม่จบเพียงเท่านี้แล้วเราก็จะหลังจากที่เราถูกฆ่าเราก็จะถูกส่งกลับมาแล้วเนื่องจากว่ามิติอะไรต่างๆมันเกิดเหตุการณ์ทับซ้อนกันนะมันก็คงจะจะอะไรไม่รู้แหละนะครับพูดพูดไม่ถูกแล้วตอนนี้โอเครู้สึกดูเหมือนว่าที่นี่มันจะมีอะไรผิดปกติ เฮ้ย ทำไมแมงแทงโก้แมงโก้คนนี้เฮ้ยเขาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมีศพ เฮ้ยเขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้ว โอ้ยแล้วดูเหมือนว่าแทงโก้แมงโก้คนเมื่อกี้เขาจะฆ่า NPC ตัวนี้ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยทำไม บรรยากาศที่นี่มันช่างมันไม่ดูเหมือนกับเกมกวนๆแล้วอะมันดูเหมือนกับเกม horror อะไรบางอย่างเฮ้ยหวัดดีพวกนายทำอะไรกันน่ะ พวกเฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ สวยแล้ว ฮึบ เฮ้ย
Get over here! Get over here, evil tangos.
เฮ้ยเจ้าพวกแทงโก้แมงโก้ปีศาจออกไปอยู่นี่นะ
Epic. Thanks for buying the chicken nugget.
โอเคขอบคุณนะที่นาย ซื้อชักชักเก็ตอะไรนักเก็ตของฉันอ่าจากนั้นฉันก็ช่วยนาย
I told ya.
ฉากจบแบบ cryptic อ่าต้องขอขอบคุณแทงโก้แมงโก้คนขายนักเก็ตคนเมื่อกี้ด้วยนะที่มาช่วยเรา เออถ้าเราไม่ซื้อนักเก็ตก่อนเขาจะไม่มาช่วยนะฮะ โอ้เกือบไปแล้วเกือบโดนแทงเกิลแมงเกิลผีสิงฆ่าเราแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็ซายโยนาระนะฮะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ